พาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของพลโทบุญสินพาดกลาง นายทหารผู้มีชีวิตอีกด้านที่เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ครับ พลโทบุญสินไม่ได้เป็นเพียงผู้บัญชาการที่กล้าหาญแต่ท่านยังเป็นนักปฏิบัติธรรมตัวยง ทุกเช้าหลังจากใส่บาตรและดูแลสุนัขจรจัด ท่านจะขึ้นไปยังห้องพระเพื่อสวดมนต์และนั่งสมาธิเป็นกิจวัตรที่ไม่เคยขาด แต่ห้องพระของท่านไม่ใช่ห้องพระธรรมดาครับ ที่นี่คือศูนย์รวมของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมากมาย ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ท่านเล่าว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายชิ้น ปรากฏขึ้นเองโดยไม่ทราบที่มา ที่น่าทึ่งคือ มีต้นโพซึ่งเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในพุทธศาสนา มาปรากฏขึ้นเองในห้องอย่างลึกลับ และที่น่าอัศจรรย์ที่สุด คือการปรากฏขึ้นของพระธาตุถึง 28 พระองค์ ซึ่งตามความเชื่อแล้ว พระธาตุจะเสด็จมาในสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และเจ้าของมีจิตใจที่บริสุทธิ์สูงส่งเท่านั้น แต่ท่านเสด็จมาเองอย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนี้ท่านยังเชื่อว่าท่านรอดชีวิตจากเหตุการณ์อันตรายต่างๆ สมัยประจำการในภาคใต้มาได้ ก็ด้วยพุทธคุณของพระเครื่องหลวงปู่ทวด ที่ท่านคล้องคอไม่เคยห่าง แต่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำและน่าทึ่งที่สุดคือ ทุกครั้ง ย้ำว่าทุกครั้งที่ท่านนั่งสมาธิ จะมีเศษพระร่วงหล่นลงมาจากฐานพระประธานเสมอ ไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่เกิดขึ้น ท่านบอกว่า พระบางองค์ก็เหมือนมีแรงดึงดูดให้มาอยู่ที่ห้องนี้เอง ราวกับว่าเหล่าเทวดามาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย จากปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ ทั้งพระธาตุที่เสด็จมาเอง ต้นโพที่ปรากฏขึ้นเอง และเศษพระที่ร่วงหล่นทุกครั้งที่ปฏิบัติธรรม ล้วนบ่งชี้ถึงระดับการปฏิบัติ และพลังจิตที่สูงส่งของท่านพลโทบุญสินพาดกลาง เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งที่แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งศรัทธา และการปฏิบัติอย่างจริงจัง แล้วคุณล่ะครับ เชื่อในเรื่องราวปาฏิหาริย์แบบนี้หรือไม่ ถ้าเชื่อ โปรดแชร์คลิปนี้และพิมพ์คำว่า สาธุ